สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการถ่ายคลิปนะครับ หลายๆท่านเนี่ยคิดว่าก็คงจะมีกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีเลยนะนี่เป็นตัวแรกเลยนะครับที่สั่งมานะครับจาก Shopee นะที่สั่งมาจาก Shopee นะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์ ครับเจ้าตัวนี้ก็คือตัว gimbal นั่นเองนะครับ gimbal มันเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยในการถ่ายทำวิดีโอไม่ให้สั่นนะครับ คนดูก็จะไม่เวียนหัวมากนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมเราต้องใช้ gimbal นะครับ ในเมื่อตัวโทรศัพท์จริงๆ แล้วเนี่ยปัจจุบันมันก็มี เขาเรียกอะไรฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการสั่นอยู่แล้วเนี่ยอยากให้ลองสังเกตกันดูนะครับ เวลาเราใช้กันสั่นในตัวกล้องมือถือของเราเนี่ยจะเห็นว่าเป็นขอบภาพไอ้ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมันจะสูญเสียไปหมดเลยนะครับ มันต้องใช้ขอบภาพตรงนั้นเพื่อที่จะมาตัดเป็นระบบของมันเลยนะครับ ที่จะทำให้ภาพเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับ คนดูก็จะไม่เวียนหัวมากแม้แต่อย่าว่าแต่คนดูแล้วเราเองมาดูย้อนหลังนี้ก็ไม่เวียนหัวมากนะครับ ผมก็เลยสั่งตัวนี้มานะครับ เพื่อที่แก้ปัญหาในส่วนของการ movement นะครับ อย่างเช่นเราต้องการที่จะย้ายตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเดินอาจจะตั้งตัว gimbal ไว้ตัวไม้กันสั่นตัวนี้ไว้กับที่แล้วเราก็เดินไปเดินมาในตัวไม้กันสั่นตัวนี้ก็สามารถที่จะหันตามเราได้นะในสเปคเขาบอกอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงเพิ่งได้มาเลยนะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลย ก็มาแกะกันสดๆร้อนๆเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะแกะเรียบร้อยแล้ว ยังมีด้านข้างนะครับ นี่ตอนนี้เปิดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ตั้งไว้ก่อน เปิดออกมาครับ ที่เจออันแรกก็คือโฟมปิดก็พลิกมาก็ค่อนข้างจะโอเคนะมีอะไรนี่เลยครับตัวจะอยู่ข้างในนี้เจ้าตัวไม้กันสั่นนี่ จะแกะตัว bubble ออกมาทีมีใบเสร็จมาให้ด้วยนะครับ นี่อันดับแรกเลยนะครับ ตัวของมันเนี่ยมีน้ำหนัก 259 กรัมนะ ส่วนตัวนี้ส่วนมากจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะก็อยู่ในมี QR code สำหรับสแกนแอปนะครับกรณีที่เราใช้ตัว Apple ถ้าเราใช้อย่างอื่นก็มีระบบ Detect ใบหน้านะครับ iSteady เป็นชิป iSteady เวอร์ชัน3 นะครับเมาส์ ตัวกล่องเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกใดๆเลยนะครับ ยังคงหุ้มมาอย่างดีเลย เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะครับนี่ตัวไม้จะเป็นลักษณะนี้ของยี่ห้อ hohem iSteady X นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันนี้ก็ทำมานานแล้วนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ก็จะเป็น hohem iSteady 2 iSteady V2 นะครับ ตัว V2 อันนี้ผมเอาตัวเวอร์ชันเก่ามานะครับ ก็ถามว่าตัวเวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่ามันต่างกันยังไง คือเวอร์ชันใหม่มันก็เพิ่มในเรื่องของความสะดวกนะครับ แต่รูปแบบพื้นฐานอย่างอื่นเนี่ย มันก็มีเหมือนกันนะความสะดวกในการถ่ายนะ ความสะดวกอะไรบ้างนะอย่างเช่นเราไม่ต้องมากดถ่าย หน้ากล้องเราใช้เพียงแค่สัญญาณมือแค่นี้มันก็จะเริ่มถ่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มแกะ ตัวพลาสติกออกมาเป็นที่เรียบร้อย ครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เลื่อนตัวนี้ออกมาเลย นี่เจ้าตัว gimbal นะครับของ hohem istadi x นะดูว่าในกล่องนี้มีอะไรให้มาบ้างนะครับ ตั้งตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะตัวกล่องเปล่าใสๆนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะเห็นก็คือตัวนี้นะครับ tripod เป็นขาสำหรับตั้งเจ้าตัว gimbal นะนี่มันจะวางตั้งได้เลยครับแล้วก็มีน็อตอยู่เพราะว่าในตัว gimbal เนี่ยมันจะยึดตรงนี้ได้นะครับตัวต่อไปก็เป็นสายชาร์จนะครับเป็น USB A นะครับตรงนี้เป็น USB Type C นะ ก็ไว้สำหรับชาร์จเจ้าตัว gimbal นะครับ อย่างที่ได้มาคือสายคล้องมือนะสายคล้องมือมีการตกการหล่นหลุดจากมือนะครับ ก็เป็นสายทั่วไปนะตรงนี้ก็เลื่อนได้นะครับปรับ เลื่อนไปมาได้นะ เฮ้ยตรงนี้เห็นอะไรแวบๆนะครับ มีสติ๊กเกอร์ hohem ด้วย อ๋อน่าจะเป็นถุงผ้านะครับมีถุงผ้า แกะออก มาแล้วนะครับถุงผ้าก็ขนาดประมาณนี้เลยฝ่ามือเลยนะครับฝ่ามือ เลย ในก็ถุงผ้าเชือกดึงได้สองด้านนะ ก็วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาก็เป็นอันนี้คือคู่มือ น่าจะเป็นคู่มือนะครับแต่เป็น ภาษาจีน นะ อ่านไม่ออก ครับก็หลักๆก็ดูจาก ที่เขาใช้งานกันในเว็บไซต์ของ hohem นะครับมีตัวนี้คือตัวหลักของมันเลยนะครับเปิดดูนิดนึงโอเคไม่เจออะไรเนาะนอกจากตัวคู่มือ นี่คือตัว hohem นะครับตัว gimbal ที่เรารีวิวกันในรอบนี้เลยนะมีวิธี ใช้งานมันนะครับ มาตอนมาได้จะเห็นว่าโอ้โหพับมาอย่างแบบ เล็กมากอะถ้าดูอย่างนี้คือเล็กมากเนี่ยขนาดประมาณฝ่ามือเลยครับไม่ใหญ่นะไม่เทอะทะใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงได้สบายเลยอย่างเงี้ย พกไปไหนก็สะดวกนะครับไม่หนักมากน้ำหนักเนี่ยก็ตามนั้นเลยครับ200กว่ากรัม ก็ พอๆกับโทรศัพท์มือถือ ใหญ่ๆสักเครื่องหนึ่งนะครับไม่ได้หนักมากเลยนะครับด้านล่างมี รูขันนะครับก็ขันมันเข้าไป มันจะกลายเป็นที่วางได้เลยนะครับพอแน่นปุ๊บก็นี่ วางเรียบร้อยนะ เห็นไหมว่ามันวางเรียบร้อยนะครับ วิธีใช้งานนะครับนี่มันจะมีตัวยึดโทรศัพท์อยู่ตรงนี้เราดึงออกมานิดนึงครับ กดล็อกเห็นไหมครับตรงนี้มันจะมีเดือย เห็นไหมเอ่ยมันจะมีเดือยสำหรับล็อกเจ้า ตัวแกนตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าเราต้องการจะใส่กลับก็ ครอบมาตรงนี้ให้พอดีแล้วก็กดตึ๊ก จะมีเสียงกดนิดนึงนะครับเวลาดึงออกก็กดออกอย่างนี้ พอหลังจากที่เราได้ทำการ unbox เจ้าตัวนี่เลยนะครับโอ้เห็นไม้ gimbal นะก็คือไม้กันสั่นนั่นเองนะครับจาก ที่ผมได้สั่งมาจากตัว Shopee นะครับเป็นยี่ห้อ hohem นะครับเป็นรุ่น istadi x นะ ก็หลังจาก unbox ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปนี่คือนี้ ต่อไปเราจะมาดูกันในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่จะใช้ร่วมกับเจ้าตัวไม้กันสั่น gimbal ตัวนี้นะครับว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้เนี่ยเราก็ต้องมีแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ถ้าใครที่ใช้ Android นะก็เข้าไปที่ Play Store เลยนะครับ Play Store ก็ทำการพิมพ์ค้นหาตัวแอปเลยนะครับ ตัวแอปมันจะชื่อ Hohem นะครับ H O นะครับ H E M Hohem จะเห็นว่ามีโลโก้เป็นตัวสีส้มๆตัวนี้นะครับ เป็น Hohem Pro นะ เข้าไปที่ Hohem Pro เลย ในกรณีนี้ตัวสมาร์ทโฟนของผมเนี่ยได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว Hohem Pro ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นจึงไม่ต้องติดตั้งซ้ำลงไปอีกนะมันถ้าทำอีกมันก็คือการถอนการติดตั้งเลยนะ มันไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับนั้นผมก็กดได้อย่างเดียวเลยคือปุ่มเปิดนะพอกด ปุ๊บ กดเข้าไปแล้วก็จะเข้าหน้าจอของตัวแอปพลิเคชันตัว Hohem อย่างที่เห็นแล้วนะครับ แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะสาเหตุก็คือตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงมุมขวาบนเนี่ยเป็นรูปสัญลักษณ์ของบลูทูธนะครับบลูทูธตัวนี้เนี่ยมันไปขึ้นเป็นสีเทานะ สิ่งที่มันควรจะขึ้นนะครับ มันต้องขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ที่ขึ้นเป็นสีเขียวได้เนี่ยนั่นหมายความว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับเจ้าตัวไม้ gimbal ตัวกันสั่นตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี้วิธีเชื่อมต่อทำอย่างไรนะครับ วิธีเชื่อมต่อก็คืออันดับแรกเลยคือเราเปิดตัว ไม้กันสั่นขึ้นมาก่อนนะครับ โดยกดปุ่มขวาสุดนะครับ จนมีไฟกระพริบนะครับ เห็นไหมครับพอกดไฟกระพริบเรียบร้อยปุ๊บตรงหน้าจอในสมาร์ทโฟนจะขึ้นว่าให้ connection นะครับ เราก็กด connection ไปเลยนะครับ พอ connection เสร็จแล้วมันจะมีข้อความให้จับคู่อุปกรณ์นะครับ เราก็คลิกไปที่ ข้อความที่ pop up ขึ้นมานะครับ บางท่านบางเครื่องเนี่ยอาจจะไม่มีข้อความ pop up ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าขึ้นข้อความมาลักษณะนี้เราก็กดจับคู่ไปเลยนะครับ พอจับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสังเกตตรงมุมขวาบนตรงนี้เห็นไหมครับนี่มันจะกลายเป็นสีเขียวแล้วนั่นหมายความว่าตัว ไม้ gimbal กับตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเราทำยังไงต่อไปนะครับ ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยเรามาดูกันในส่วนของส่วนต่างๆ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือน Help นะครับ Help เป็นวิดีโอสอนการใช้งานของเจ้าตัวไม้ gimbal นะครับ อย่างรุ่นของผมที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นตัว istadi x นะครับ มันก็จะเป็น tutorial นะครับ เราก็เลือกดูว่าเราจะ เข้าไปเล่นฟังก์ชันไหนนะฟังก์ชันไหนจะมีการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็กดไปที่ Start เลยนะครับ กรณีที่เราไม่อยากรู้ละก็คือเข้าไปที่ Start ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเอาสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยไปไว้บนไม้กันสั่น gimbal เนี่ยคลิปนี้ก็คงจะเอาเฉพาะเมนูทางด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ คือซีกนี้ทั้งซีกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาซีกขวาด้วยคิดว่าน่าจะยาวนะครับ ก็เลยเอาซีกซ้ายอย่างเดียวก่อนไม่งั้นมันจะเยอะไปนะครับ เราดูเมนูอันบนสุดเลยนะครับ เป็นรูปบ้านเห็นไหมครับ ถ้าเรากดรูปบ้านนี่หมายความว่าเราจะย้อนกลับไปที่หน้าตาโปรแกรมแบบเดิมนะครับนี่ แต่ถ้าเราต้องกลับเข้าไปที่ตัว โหมดการถ่ายไปแล้วก็กดที่ปุ่ม Start นะครับ Step ต่อไปนะครับ ตัวเมนูที่ 2 จะเป็นรูปฟ้าผ่าไหมอันนี้ก็คือเป็นการเปิดไฟนะครับ เห็นไหมครับว่าเปิดปิดเปิดปุ๊บมีไฟปิดปุ๊บมีก็คือเปิดแฟลชนั่นเองนะครับนี่ เมนูตัวที่3นะเป็นรูปกล้องแล้วก็มีตัวอักษรหมุนวนอันนี้หมายความว่าสลับกล้องกันนะครับระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลังนะตัวต่อไปนะครับเป็นรูปคนแล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่เนี่ยอันนี้คือเป็นโหมดของการ tracking นะครับคือการติดตามใบหน้าหรือการติดตามวัตถุนะครับพอเรากดไปที่ปุ่มนี้เนี่ยมันจะแยกเห็นไหมครับนี่ติดตามใบหน้าอยู่ด้านบนติดตามวัตถุอยู่ด้านล่างนะครับ วิธีการติดตามใบหน้าเราก็กดที่ติดตามใบหน้าได้เลยนะครับพอกดแล้วเนี่ย มันจะขึ้นโหมด Face Tracking นะครับแต่ในกรณีนี้ไม่มีหน้าคนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมค่อยทำวิดีโอทดสอบให้ดูนะครับของการ tracking หน้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะติดตามวัตถุนะครับเราก็เลือกไปที่ Object Tracking นะครับทีนี้การติดตามวัตถุเนี่ยเราจะใช้วิธีลาก crop อย่างนี้นะครับมันก็จะติดตามวัตถุให้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของรูปฟันเฟืองนี่คือการตั้งค่านะครับการตั้งค่าเป็นยังไงนะครับเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกเลยคือการตั้งค่าของตัว กล้องวิดีโอที่เราจะถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพเราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับตัววิดีโอ resolution เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับอย่างในกรณีนี้ผมใช้ Poco นะมันก็จะขึ้นได้เพียงแค่ 1080 พิกเซลนะครับแล้วก็มี frame rate อยู่แค่ 30 frame per sec นะครับดังนั้นอย่างอื่นเนี่ยมันจะขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้นะถ้าหากเป็นสมาร์ทโฟนที่คุณภาพดีกว่านี้หน่อยอาจจะไปถึง 4K หรือ 60 frame per sec เลยก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมเลือกไปที่ 1080 เลยแล้วกันนะครับ 1080 พิกเซล 30 frame per sec นะครับส่วน Photo Size Photo Size นี่ก็จะเป็นเหมือนกับขนาดของรูปภาพนะเป็น1ต่อ1 16ต่อ9หรือ 21ต่อ9ของเดิมมันก็เลือกไปที่ Standard นะครับผมก็เลือกไว้เท่านั้นเลยนะต่อไปเป็น Timer นะ Timer ก็คือการใส่เป็นวันเดือนปีแล้วก็เวลานะครับลงไปในตัวคลิปหรือตัวรูปภาพของเราที่เราทำการถ่ายไปด้วยนะครับต่อไปเป็น grid grid ก็คือไอ้ตารางเนี่ยครับตารางสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยจะไม่เอาก็ได้นะครับก็ไปเลือกไปที่ none นะครับ none ก็จะเห็นไหมครับว่าตารางเนี่ยจะหายไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามไปตัวถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือตัว zoom speed นะครับ zoom speed นี้เป็นยังไงนะครับสมมุติว่าผมตั้ง zoom speed ไว้ที่ต่ำๆนะครับ zoom speed ก็คืออันนี้นะครับของตัว gimbal นะนี่ตัวนี้นั้นถ้าหากผมตั้ง zoom speed ไว้ต่ำเมื่อกี้นะครับเวลาซูมปุ๊บ เห็นไหมครับว่า มันจะซูมช้านะครับช้ามากเลยนะครับกว่าจะซูมเข้าไป จนสุดนะ แต่ตัวเลขด้านล่างเนี่ยจะเห็นนะครับตัวเลขตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเห็นอยู่นะครับว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปช้านะครับเห็นไหมครับช้ามากเลย กว่าที่ จะซูมไปถึงจนสุดของมันได้นะครับกลับมาที่ตัวตำแหน่งเดิมของการซูมนะครับกลับไปที่เมนูใหม่ต่อไปก็เป็นตัว Professional Mode นะครับถ้าเราเลือกเป็น Professional Mode ทำอะไรได้บ้างกับแอปตัวนี้ก็คือตั้ง Speed Shutter ได้นะครับตั้งค่า ISO ได้ครับตั้ง White Balance ได้แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะตั้งอะไรต่อไปนะครับเป็นตัว Lens Selection นี่ ในโหมดการถ่ายภาพนะครับ ก็เลนส์ selection เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้เลนส์ตัวไหน ในกรณีนี้มัน default ไปที่ black lens main ก็คือเลนส์ตัวหลักของเรานะครับ ถ้าเลนส์ใคร 64 ล้านพิกเซลหรือ 48 ล้านพิกเซล มันก็จะเป็นเลนส์หลักตัวนี้เลยนะครับ เมนูถัดมาก็คือเป็นเลนส์ Black Lens Wide ก็ในกรณีที่ใครมีเลนส์ wide นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมมีเพียงแค่เลนส์เดียวนะ มันก็ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นเลนส์ wide แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ มันก็ยังเป็นเลนส์หลักอยู่ดีนะครับ อีกอย่างก็คือสามารถเลือกได้ก็คือตัวเห็นไหมครับ Black Lens Telephoto นะครับ ก็คือออกมาเป็นขาวดำขาวดำนะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ การตั้งค่าก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็นี้เฉพาะการตั้งค่าตัวกล้องก็กินเวลาไปเยอะแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาค่อยๆมารีวิวกันให้ดูนะครับ ว่าตัวเจ้าตัว hohem istadi x ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ